สวัสดีท่านผู้ชมกันอีกแล้วครับวันนี้อยู่กับอีเชลวันนี้จะมาดูรถไฟครับ คันนั้นยังไม่ไปเดี๋ยวก็มาอีกคันหนึ่ง ลองดูใส่เชล นู่นแน่ ตั้งใจท่านผู้ชม ยังไม่เห็นไฟเลยท่านผู้ชม เสียงอะไร ไปทางสถานีกรุงเทพนู่น นะพ่อเห็นไหม นะพ่อเห็นไฟหรือยัง ทางนู้นไปกรุงเทพ ทางนู้นไปเชียงใหม่ ท่านผู้ชมครับ เฮ้ย รางรถไฟใกล้ขึ้นเนี่ย ปัจจัยสับรางเดี๋ยวค่อยมารีวิวคนอื่นทางนั้นจะมาทำเป็นทางโค้งแล้วก็ อันนี้ อันนั้นที่มันเหมือนสะพานเอาไว้ทำอะไร ก็คือแบบ รถไฟแบบมันมาใช่ไหมมันกั้นป้องกันตกราง ส่วนอันเนี้ย เดี๋ยวรถไฟตกรางเนี่ยก็เลยแบบต้องเอา ล้อขึ้นหรือเอาล้อลงก็ไม่รู้ เนี่ยเนี่ยตรงนี้มันเหมือนจะเป็นส่วนขึ้นเนี่ย แล้วก็จะไปตรง นู่นน่ะ เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมเอาไปให้ดู น่ะนะเดี๋ยวซูมให้ดู ตรงนั้นอ่ะจะเป็นที่สลับครับเดี๋ยวรถส่วนค่อยมารีวิวเฮ้ย เวลาเดินก็ยากนิดนึงโอ้ย หัวสีส้ม เอ๊ะหรือว่าจะมี เห็นครับ วันนี้เห็นกันชัดไปเลยค่ะเมื่อก่อนแบบชัดมากท่านผู้ชม เมื่อวานชัดมาก โอ้สีส้มแน่ท่านผู้ชมนี่หรือว่าน่าจะเป็นเหมือนเมื่อวาน ไม่แน่ใจ นะคนรอเลยท่านผู้ชม เบาๆนั้นตอนเขาจะเปิดโหวตโอเคไหม เบาๆนะพ่อ มาแล้ว ตรงนู้นยังไม่กั้นเลย วิววิว ทีนี้ที่มันบรรทุกน้ำมันเนี่ยท่านผู้ชมแต่ว่า แต่ว่าเขาไม่บรรทุกน้ำมันเขาจอดครับคันนี้ ไม่จอดไงจอดแน่ เนี่ยเนี่ยเห็นรถโดยสารอยู่นะ เดี๋ยวซูมให้ว่าหัวอะไร เห็นไฟหรือยังท่านผู้ชมน่ะ ตอนกลางคืนเห็นชัดมากเมื่อก่อน ตอนที่มาที่พิจิตรเนี่ย ไม่ถึงแน่ตรงเนี้ย สองศูนย์สอง วัง วังกาดแล้วก็จมแสงท่านผู้ชม นี่ไฟเขียวแล้วข้างหลัง เสียงสวยมากท่านผู้ชม คันนี้ไม่มีหูแน่นี่เนี่ยท่านผู้ชมไฟเขียวเดี๋ยวเอาซูมให้ดูเดี๋ยวก่อนซูมกัน เดี๋ยวอยู่ไหน นี่ มาแล้วเดี๋ยวเขาจะซูมเท้ากลาง อยู่ใกล้ๆกัน มาแล้วขบวนนี้ยาวมาก ตึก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  มาแล้ว ท่านผู้ชมไปแล้ว จะมาอีกคันหนึ่งไหมพ่อ
ยังไม่รู้หรอกต้องเดินดู เดินไปถามเขา
มีการบดหลุดด้วยท่านผู้ชม เดี๋ยวผมยังถ่ายต่อครับยังไม่จบคลิป ทำไมไหมอ่ะคนหิน ออกจากบางนาคไปอำเภอไปแล้ว ไปวังกาแล้วก็ผ่านไปจุมแสง มาผ่านวังกาครับ แล้วก็ไปจุมแสงจอด ยังไม่จบคลิปครับท่านผู้ชม มา เมื่อก่อนจบคลิปบ่อย ทีนี้ยังไม่จบ ไหนพ่อรถไฟ
ไม่รู้ว่ามากี่โมงก็ไม่ถาม
ไปเลยท่านผู้ชมไกลลิฟต์ไปแล้ว มีเสียง ถ่ายจนเหงื่อแตกเลยท่านผู้ชม ไกลอยู่นะท่านผู้ชมพอสมควร เหมือนเนี้ย ได้ยินด้วยพ่อ ชัดเจนเลยพ่อมา
จะดูตรงไหน
ก็ตรงตึกตึก หัวเดิมเปล่าพ่อ ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมได้ยินดื้อดื้อดื้อไหม เห็นหรือยังพ่อไฟอ่ะ
ไม่เห็นอ่ะ
เมื่อกี้พ่อได้ยินไหม เห็นท่านผู้ชม เนี่ยพ่อดูไฟเกี่ยว ไม่จอดทำไมจอดน่ะ
ก็จะมาไม่ใกล้ถ้ามาใกล้กว่านี้ก็เปิดไฟ
ไฟจอดไฟไม่จอดใช่ไหม ขบวนนี้เขาไม่จอดนะครับ ฉะนั้นไปแล้ว ที่ถ่ายเมื่อกี้ครับท่านผู้ชม ถ่ายก็เหนื่อยนะ มาท่านผู้ชม ตามมาเลย ตามบิ๊กคิวมาเลย แต่ก็ตามด้วยพ่อผมอะ น้องหนุ่ย เนี่ยตรงนี้เสียงตึกๆผมชอบดี พ่อ ดูไฟก่อนสิ ยังเลยใช่ไหม
อันนี้ไม่ได้เปิดไฟแล้ว เดี๋ยวก็มาใกล้แล้ว
เขาน่าจะไม่เปิดไฟแน่เลยเพราะเดี๋ยวมาใกล้เดี๋ยวเขาก็จะเปิดไฟใช่ไหมท่านผู้ชม เมื่อก่อนก็ยังไม่ได้เปิดแหละ เดี๋ยวก็หัวแตกเหมือนเดิมเลยท่านผู้ชม เฮ้ยพ่อนั่นไง เห็นเห็นเงาไหม
เห็นไฟแล้ว
ไม่เห็นไฟ เฮ้ยไม่มีไฟ ท่านผู้ชมครับถ้าใครอ่ะอยากจะมาดูตรงตึกตึกตรงนี้ครับก็ให้ท่านก็ให้ท่านผู้ปกครองครับก็ ให้ชวนไปดูตรงตึกตึกได้ครับแต่จะอยู่ไกลนิดนึง แต่ถ้าอยู่ตรงวังหน้าก็ต้องดูตรงที่สลับรางครับ แต่ตรงเนี้ย ทางขวาทางซ้ายก็ไม่รู้ เพราะเดี๋ยวอยู่ตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวชิมไปดูไฟก่อน ยังไม่เห็นเลยอ่ะเห็นแต่เงาอ่ะ ท่านผู้ชมเห็นแต่เงาใช่ไหม เห็นไฟหรือยังพ่อ
เสร็จแล้ว
ไหน ฮะ นู่นไง
มาตรงนี้ลงมาตรงนี้อันตรายนะ
เฮ้ยทำไมไฟ สีแปลก
ไม่แปลกหรอก
เฮ้ยหรือว่าจะเป็นรถ
มา ไม่นั่งนั่งนั่ง
หรือว่าจะเป็นรถเหมือนเมื่อวานฮึ
นั่นสิแต่รถเมื่อวานมันยังไม่เปิดไฟนะ
ฮะ มา
เปิดมาแต่ไกลเลยเหรอ
เวียนมาแต่ไกลเฮ้ยทำไมคันนี้จอด
ยังยังเขายังไม่เปลี่ยนเดี๋ยวรอใกล้แบบนี้ถึงเปลี่ยน
ท่านผู้ชมอยากดูตอนเปลี่ยนไหม ไฟมืดเฉย อีน้ำมัน นี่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  เดี๋ยวดาวมาแล้ว
น่าจะเป็นหัวหัวไฟ
หืม
หัวเดิมนะน่าจะเป็นหัวแบบครั้งแรกที่เราเจอนะ
ครั้งแรกเหรอ
เออหัวที่มันมีที่เคนอะดูแล้วไฟไฟแบบเนี้ย
จริงเหรอเฮ้ยแล้วตาเขาจะ
มันรับได้แค่สี่ตู้
แล้วคนนี้เขาจะโดนดูดไหมอะ
นี่เราคุณตาเขานู่นเขาเก็บใบไม้
เขาจะชะลอก่อนไหม
ขับไปเรื่อย
จอดแน่เลย
อยู่ตรง อยู่ตรงวัดสำโรงครับ <laughs>
พ่อทำไมไฟมันแดงอ่ะ
อะไรนะฮะ
พ่อครับ
อะไรนะครับ ใช่ใช่
พ่อครับพ่อครับทำไมไฟยังไม่แดงไฟยังไม่เขียวเลยอ่ะ
เดี๋ยวเขาเขียวเดี๋ยวเขาเปลี่ยน
เฮ้ยทำไมไฟสวยจังน่ะ พ่อ นู่น
อืม
แต่หัวเหมือนเมื่อก่อนแน่เลย สวยมาได้แค่คันเดียวแฮะ จอดแน่เลยคันเดียวพ่อ
ไม่จอดเดี๋ยวเขาก็เปลี่ยนไฟ
เปลี่ยนหรือยังอะ ไฟแดงมาก เหมือนด่วนพิเศษมากเลยพ่อ คันนี้จอดแน่เลยโอ้นี่เปลี่ยนแล้ว
เนี่ยนะ เออ
เฮ้ยทำไมบรรทุกก้อนหินใหญ่จัง เห็นกันชัดๆไปเลยท่านผู้ชมวันนี้
คันนี้ไฟแปลกเนี่ย
ฮะ
ไฟแปลก
ไฟแปลกเหรอ
เสียงแบบนี้เสียงแปลก
สิ่งเหมือนเมื่อวานเนี่ย
เสียงแปลกเออไฟแปลก เออหัวหมุนเมื่อวาน
ว้าว แปลกอะ ไม่หัวเหมือนเมื่อวานแฮะ ไฟมาแล้วเฮ้ยหัวเหมือนเมื่อวานจริงๆด้วย
อืม
เสียงแปลกกันนั่นเอง เหมือนท่านผู้ชมหัวเหมือนเมื่อวาน ยากกี่ขบวนก็ไม่รู้ท่านผู้ชมดูก่อน มาแล้ว บอบอกเฮ้ย
อืม <laughs> เออบ๊ายบายบ๊ายบาย <laughs>
โอ้โหตกใจเลยท่านผู้ชม
เขาบอกมือบ๊ายบายเขาปิดแต่บ๊ายบายเขาถ่ายจริงนะ
จริงเหรอ
เออเรือเป็นแฟนให้ให้
แฟนๆให้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนกดติดตามช่องชิวครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ชิวครับที่สำคัญกดกระดิ่งครับตั้งแต่เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย